ສະບາຍດີ LT Vision น้ำตกเซปองลาย ความมหัศจรรย์แห่งลาวใต้ ประเทศลาวถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวไทยในยุคหลังโควิด-19 ซึ่งหนึ่งในจุดหมายยอดนิยมที่คนไทยมักจะไปเที่ยวกันก็คือแถบบริเวณลาวใต้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของน้ำตกเป็นอย่างมากครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้ำตกเซปองลาย น้ำตกยักษ์ขนาดใหญ่ที่กำลังมีน้ำเยอะสวยงามในตอนนี้ น้ำตกแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองปากเซ แขวงจำปาสักไปประมาณ 120 กิโลเมตร เป็นม่านน้ำตกยักษ์ที่มีสายน้ำไหลลงมาไม่ขาดสาย ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแหล่ง unseen ของการมาเที่ยวเมืองลาวเลยก็ว่าได้ครับ แถมคนไทยยังสามารถมาเที่ยวได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องมีวีซ่าครับ ใครที่อยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์และสวยงาม ต้องลองเปิดประสบการณ์มาเที่ยวเมืองลาว มาชมน้ำตกเซปองลายแห่งนี้สักครั้งครับ รับรองว่าประทับใจไม่รู้ลืมครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี